ทุกคน
เออใช่
ตอนนี้น้องหมาแบบเปียกปอน มา โอ้โห หิวข้าวใหญ่เลยอ่ะทุกคน อืม อ๋อ
หนูหิวลูก
หิวมากเห็นไหมเนี่ย
น่าจะเป็นหมาจรแน่เลย
อืม
เอามา
มา
เอาตรงนี้เข้ามานี่
มาเร็วลูก
จะกัดกันไหมอะ
อ่ะ
ของเข้ามา ของเข้ามา
อ่ะเอาเอากล่องข้าวมาอีกสองตัว อ่ะ อ่ะพี่อ่ะ
ตัวนั้นกินไหม
เอ็นดูอ่ะ
ลูก
เอาลูกอ่ะ
อุ้ยทุกคนเจอน้องหมาน้องหมาก็หิวอ่ะ เป็นกำลังใจให้ทั้งน้องหมาด้วยนะครับทุกคน
โอ้นี่ก็ได้
อ่ะสลับกัน
Please
โอเคโอเค โอเคแล้วเนาะ
นี่ไงไปเททิ้งไว้ให้เขาตรงนี้ดีกว่าที่เหลือ
ไหน โอเคมา
เขาจะได้
หิวจัดไงไม่เป็นไรให้เขาอิ่มจนอิ่มแล้ว
พี่รบกวนเทไว้ตรงนั้นให้หน่อย
เออวางไว้วางไว้วางบนนั้น
เอ็นดูอ่ะไม่ได้กินหลายวันแน่เลย